ในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบห้า หลังจากการรุกรานของฝรั่งเศสเข้าไปในอิตาลี ศูนย์กลางทางศิลปะของโลกก็เปลี่ยนไปจากอิตาลีมาเป็นฝรั่งเศสนับจากนั้นเป็นต้นมาจนกระทั่งหลังการปฏิวัติครั้งใหญ่ของฝรั่งเศสในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า สังคมมีลักษณะที่เสรีมากยิ่งขึ้น จึงเปิดโอกาสให้เกิดผู้อุปถัมภ์ศิลปะรายใหม่ ทำให้ชนชั้นกลางมีบทบาทในการเป็นผู้นำด้านศิลปะวัฒนธรรม ซึ่งเข้ามาแทนที่รูปแบบศิลปะเพื่อชนชั้นปกครองแบบดั้งเดิมตั้งแต่นั้นมา จนเกิดเป็นลัทธิทางศิลปะต่างๆมากมายในประวัติศาสตร์ ซึ่งทำให้เกิดวิวัฒนาการสำคัญต่อโลกศิลปะมาจนถึงยุคปัจจุบันและวันนี้ Abdulthaitube ขอนำเสนอ แปด ลัทธิทางศิลปะหลังการปฏิวัติฝรั่งเศสให้ได้ชมกันครับ หนึ่ง ลัทธินีโอคลาสสิก ลัทธินีโอคลาสสิกก่อตัวขึ้นในช่วงปี หนึ่งพันแปดร้อย เป็นรูปแบบศิลปะที่ได้รับอิทธิพลมาจากการต่อต้านระบบฟิวดัลเป็นระบบศักดินาที่แบ่งชนชั้นของชาวฝรั่งเศส เป็นสาเหตุที่ทำให้คนยุโรปกลับมาสนใจในศิลปะกรีกโรมันในยุคคลาสสิกอีกครั้ง ซึ่งเป็นยุคที่ศิลปะมีความสวยงามตระการตา คำว่า นีโอ ที่แปลว่าใหม่ จึงเป็นแนวคิดของการนำศิลปะแบบคลาสสิกมาทำขึ้นใหม่ผลงานที่โดดเด่นของลัทธินี้ได้แก่ภาพจิตรกรรมที่ชื่อ Oath of the Horatii ของชาร์ค หลุยส์เดวิด ที่ถ่ายทอดในรูปแบบของเทพนิยายกรีกแต่เกี่ยวข้องกับสังคมและการปกครอง หรือสถาปัตยกรรมที่สำคัญอย่างประตูชัยฝรั่งเศส เป็นอนุสรณ์สถานที่สำคัญของกรุงปารีสที่ได้ดัดแปลงมาจากสถาปัตยกรรมโรมันโบราณ สอง ลัทธิโรแมนติก ลัทธินี้เกิดขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ จากความเบื่อหน่ายศิลปะแบบคลาสสิกของศิลปินกลุ่มนี้ โดยการเลิกใช้ภาพแบบเทพนิยายกรีกโบราณ ภาพที่วาดจะมีคุณค่าได้นั้นจะต้องเหมือนกับเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นจริง โดยมีความเชื่อว่าคุณค่าของศิลปะเกิดจากอารมณ์ของผู้ชมและผู้สร้างสรรค์ ซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากการเปลี่ยนแปลงหลังจากการปฏิวัติฝรั่งเศสจึงส่งผลให้ศิลปินทำตามอารมณ์และความรู้สึกของตนเองอย่างเสรีมากยิ่งขึ้น ผลงานที่โดดเด่นของลัทธินี้ก็คือภาพ Raft of the Medusa หรือการอับปางของเรือเมดูซ่าของเทโอดอร์ เรจิโค ซึ่งเขาได้วาดภาพนี้จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง หรือในทางด้านดนตรีที่โดดเด่นก็คือเบโธเฟนที่ได้นำดนตรีคลาสสิกแบบโมซาร์ทมาพัฒนาให้เป็นโรแมนติกทำให้เกิดเทคนิคขั้นสูง เขาคือผู้ประพันธ์เพลงซิมโฟนีหมายเลขเก้า สาม ลัทธิเรียลลิสต์ ลัทธิเรียลลิสต์เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ โดยกลุ่มศิลปินฝรั่งเศสที่ไม่เห็นด้วยกับแนวคิดของสองกลุ่มก่อนหน้านี้ และเห็นว่าศิลปะทั้งสองแบบไม่ได้แสดงความกลมกลืนของชีวิต แต่ยังคงมีลักษณะของความเป็นอุดมคติอยู่ ไม่ใช่ความเป็นจริง ลัทธิเรียลลิสต์จะเน้นไปที่ชีวิตของคนเมืองและชนบท ชาวไร่ชาวนาจากประสบการณ์ตรงของชีวิต โดยการทำให้รายละเอียดเหมือนจริงมากที่สุดซึ่งเป็นผลพวงมาจากการปฏิวัติอุตสาหกรรมที่ได้สร้างปัญหาแก่สังคมและเศรษฐกิจมากมาย ผลงานโดดเด่นได้แก่ภาพวาดชื่อ The Stone Breaker ที่เป็นภาพคนงานขุดเหมือง หรือ The Interior of My Studio A Real Allegory ซึ่งเป็นภาพภายในสตูดิโอเขียนภาพของกุสตาฟ กูแบร์ สี่ ลัทธิอิมเพรสชันนิสต์ ลัทธิอิมเพรสชันนิสต์เป็นการรวมตัวกันของจิตรกรที่อยู่ในกรุงปารีสและได้เริ่มทำการจัดแสดงนิทรรศการศิลปะกันในช่วงปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ โดยเป็นวิวัฒนาการด้านศิลปะต่อจากลัทธิทางศิลปะก่อนหน้านี้ที่ได้หมดความนิยมลง ซึ่งแปรเปลี่ยนไปตามสภาพสังคมและความมีอิสรภาพทางความคิดมากขึ้นจิตรกรลัทธิอิมเพรสชันนิสต์ได้ทำการฉีกกรอบการวาดภาพแบบเดิมๆที่มีมาตั้งแต่อดีตโดยมักจะวาดภาพกลางแจ้งมากกว่าในสตูดิโออย่างที่นิยมกัน เพื่อเป็นการลอกเลียนแสงของธรรมชาติที่แปรเปลี่ยนไปอยู่เสมอในมุมมองต่างๆ เนื้อหาของภาพจะเป็นเรื่องธรรมดาสามัญ แต่มีมุมมองที่พิเศษ ผลงานจิตรกรรมที่โดดเด่นได้แก่ภาพวาดของเอดัวร์มาเน่ที่ชื่อ Lunch on the Grass เป็นภาพที่สร้างความแปลกใหม่และถูกพูดถึงเป็นอย่างมากในยุคนั้น เพราะมีภาพผู้หญิงที่นั่งเปลือยกายอยู่ด้วยหรือในด้านประติมากรรมก็มีรูปปั้นที่โด่งดังชื่อ The Thinker ของออกุสต์ รอแดง ห้า ลัทธิ Post-Impressionist ลัทธิ Post-Impressionist คือกระแสศิลปะที่เกิดขึ้นในช่วงปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม ในประเทศฝรั่งเศสโดยมียุคเริ่มต้นจากศิลปินคนสำคัญ สี่ คน คือ จอร์จ ปีแอร์ เซรา พอล เซซาน พอล โกแกง และวินเซนต์ แวนโกะ หลังจากศิลปินกลุ่ม Impressionist ได้เสียชีวิตกันหมด กระทั่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ คำว่า post-Impressionist ก็ได้ถือกำเนิดขึ้น โดยนักวิจารณ์ศิลป์ชาวอังกฤษ ซึ่งศิลปินบุกเบิกทั้ง สี่ คนนี้ต่างก็มีความไม่พอใจในแนวทางการวาดภาพของลัทธิ Impressionist ที่ตนเองก็เคยได้ทดลองทำจึงเริ่มสร้างความแตกต่างขึ้นในแบบฉบับของตนเอง จนเป็นแรงบันดาลใจต่อลัทธิต่างๆที่แยกออกไปในเวลาต่อมา ผลงานที่โด่งดังของลัทธินี้ก็คือภาพวาดชื่อ A Sunday Afternoon on the Island of Raccoon ของเซรา The Card Players ของเซซาน หรือ The Starry Night ของแวนโกะ หก ลัทธิโฟวิซึม ลัทธิโฟวิซึมเป็นลัทธิที่เกิดขึ้นในฝรั่งเศสในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้า และอยู่เพียงระยะเวลาสั้นๆ โดยเป็นลัทธิที่เน้นการใช้สีสันที่ตัดกันอย่างรุนแรง โดยไม่คำนึงถึงทฤษฎีสีตามหลักการใดๆ และไม่มีการจัดองค์ประกอบศิลป์ที่ตายตัว ซึ่งได้รับอิทธิพลจากงานของเซซาน โกแกง และแวนโกะของลัทธิโพสต์อิมเพรสชั่นนิสต์ ลัทธิโฟวิซึมมีศิลปะคนสำคัญก็คืออองรีมาติส ผลงานที่โดดเด่นก็คือ Woman with a Hat เจ็ด ลัทธิ Expressionist ในช่วงเวลาเดียวกันกับกลุ่มลัทธิโฟวิซึมที่เกิดขึ้นในฝรั่งเศส ทางฝั่งเยอรมันก็มีการก่อตั้งกลุ่มลัทธิ Expressionist ขึ้นมาใหม่เช่นเดียวกัน โดยก็ได้รับอิทธิพลมาจากแวนโกะและโกแกงเหมือนกัน แต่จะเป็นการแสดงออกถึงอารมณ์ภายในที่เร่าร้อนรุนแรงเกินจริง โดยเน้นความพึงพอใจของตัวศิลปินเป็นหลัก ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด ก็ได้มีศิลปินจากฝรั่งเศสอื่นๆมาร่วมด้วยโดยได้แบ่งแนวคิดของศิลปินเป็นสองกลุ่มก็คือ หนึ่ง กลุ่ม The Blue Rider มักจะแสดงความรู้สึกที่สนุกสนาน ร่าเริง ด้วยการใช้เส้นและลีลาของสี ผลงานโดดเด่นเช่น Blue Host One ของฟันมาร์ค ส่วนกลุ่มที่สองก็คือ The Blitz เป็นกลุ่มศิลปินวัยหนุ่มที่มักแสดงออกทางด้านลบของสังคม ภาพส่วนใหญ่จะไปในเชิงจิตวิทยา ผลงานที่โด่งดังก็คือ The Scream ของ เอ็ดเวิร์ด มุนส์ แปด ลัทธิคิวบิซึม ลัทธิคิวบิซึมเป็นลัทธิที่เริ่มต้นในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด ซึ่งได้รับอิทธิพลและเป็นการผสมผสานกันระหว่างความเจริญทางวิทยาศาสตร์ และรูปแบบของหน้ากากชนเผ่าดั้งเดิม ซึ่งศิลปินผู้ริเริ่มลัทธินี้อย่างจริงจังก็คือ จอร์จ บรัก และปาโบ ปิกัสโซ สองคู่ซี้ที่ได้แรงบันดาลใจจากแนวคิดของเซซานที่ว่าถ้าจะเข้าใจรูปทรงภายนอกจงมองรูปทรงเหล่านั้นให้เป็นเหลี่ยมหรือลูกบาศก์ง่ายๆก่อน ลัทธิคิวบิซึมจึงมีลักษณะของรูปทรงเรขาคณิตและทัศนียภาพที่เกิดขึ้นพร้อมๆกัน ผลงานที่โดดเด่นของลัทธินี้ก็คือภาพวาดที่ชื่อ Portuguese ของจอร์จ บรัก หรือ The Young Ladies of Avignon ของปาโบ ปิกัสโซ